สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าเลิกงานแล้วจ้ะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเส้นทาง ที่เราปั่นจักรยานกลับบ้านนะแล้วก็มาชมธรรมชาติกันจ้า ปลูกดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก พอช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีคนมาปลูกดอกไม้นะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ไม่มีแดดเลยเพื่อนๆจ๋า มืดฟ้ามัวฝน วันนี้อากาศหนาวจ้ะ ดูสิสวยเนาะเป็นแบบเหมือนเป็นอุโมงค์อะ อุโมงค์ต้นไม้ สวยมาก เพื่อนๆจ๋าได้ยินเสียงนกร้องไหม ต้นไม้ใหญ่ โอ้วันนี้มีวัวมาด้วย วันนี้มีวัวด้วยแหละเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ก็น่ามาวิ่งนะแถวตรงนี้ วันนี้อากาศหนาว ไม่มีแดดมันก็เลย ครึ้มๆมันก็เลยหนาว วันนี้เป็นสีขาว ฝรั่งชอบปั่นจักรยานเนาะ อยากกินส้มตำจังทุกคนเอ้ย ถ้าออกถนนมันจะเสียงดังเลยนะทุกคน เสียงรถ นี่เป็นแบบ บ้าน ดอกสีชมพูอ่ะ ดอกต้นสีชมพูมันบานแล้วนะทุกคน สวยสวย ทุกคนเห็นไหมต้นสีชมพู สวยมาก ดูเด็กมัน เด็ดมาวางทิ้ง สวยมากเลยทุกคน ไม่รู้มันจะบานนานนานเท่าไหร่ ต้นนี้เป็นสีขาว ทางนี้จะมีแต่ต้นสีชมพูทุกคน สวยสวย ทางนี้คือทางปั่น ที่ฉันปั่นจักรยานกลับบ้านทุกวันนะทุกคน บ้านฝรั่ง ฉันเห็นสวยมากอะ บ้านของฝรั่งที่เยอรมันนะเขาชอบเป็นแบบ ทาสีพวกสีแดงสีอะไรอย่างนี้นะ เป็นสีอิฐอะ ไม่ใช่สีอิฐ ใช้อิฐ ส่วนมากจะเป็นอิฐ เป็นอิฐสีแดงๆอะ แล้วบ้านแต่ละหลังอย่างเงี้ย อายุเก่าแก่มากนะทุกคนไม่ได้ว่าเพิ่งสร้างใหม่ๆน้อย เป็นส่วนน้อยที่จะเพิ่งสร้างใหม่ๆ แต่ว่าส่วนมากคือจะเป็นแบบ บ้านเก่าแก่อะ จักรยานฉันก็ ตรง ตรงบันไดอะที่ถีบอะ ข้างหนึ่งมันเหมือนว่ามัน น็อตมันหลุดหรือมันอะไรเวลาเราปั่นเนี่ยมันดังกึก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 อย่างเงี้ยไม่ได้เปลี่ยน อันเนี้ยบ้านเก่า อันเนี้ยบ้านเพิ่งสร้างใหม่ อาจจะเสียงรถดังหน่อยนะทุกคน เนี่ยไอ้ต้นขาวๆเนี่ย ต้นเชอร์รี่นะทุกคน เนี่ย มีดอกมีอะไร แต่เดี๋ยวลูกมันก็ออกมา ลูกมันเป็นแบบแดงเต็มต้นเลยแล้ว เขาไม่กินอ่ะ เขาไม่เก็บกินมันก็ร่วงที่พื้น บางทีก็เป็นแบบแอปเปิล ต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่อ่ะจะเยอะ ที่เนี่ย เขาปลูกอ่ะแต่เขาไม่เก็บกินเขาก็ปล่อยทิ้ง อันนี้เป็นสนามบอลนะทุกคน ทุกคนฉันจะถึงบ้านแล้วนะ นี่เป็นสนามบอล ทุกคนฉันจะถึงบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาปั่นจักรยาน ไปทางไหน มีต้นไม้อะไรสวยๆ หรือว่าทางเป็นแบบสวยๆ น่าปั่นจักรยาน น่าเดินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปนะทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปให้ด้วยนะทุกคน ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า